អូត្រូនមកទៀតត្រូន
អូត្រូនមកទៀត
ពូថ្នាំថ្នាំ
បាទវាបាញ់ថ្នាំបងប្អូនបាច់កុំខ្លាចបាច់ខ្លាច
ថ្នាំបងប្អូនបាញ់ថ្នាំ
កុំខ្លាច
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ໃນລາວແລະຢູ່ຕ່າງປະເທດ ແລ້ວກໍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ทางຝັ່ງໄທເບິດສຸຄູ່ສຸຄົນນະໃຜຈື່ໄດ້ລຸງຜູ້ນີ້ແນ່ນະ ທີ່ຄລິບກ່ອນໜ້ານັ້ນທີ່ເຮົາອอกມາເວົ້າແລ້ວກັນເຮົາຍັງໄດ້ມີລວມໂຕກັນຊາວບ້ານເນາະເອີ້ນຊາວບ້ານເດັກນ້ອຍຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ນະແມ້ແຕ່ພະໃນວັດກໍບໍ່ລະເວັ້ນຫັ້ນນະແລ້ວກໍປະກາດອອກໃສ່ໄມ້ຢູ່ໜ້າລວດໜາມຫັ້ນນະ Don't Thai to me, don't Thai to me ນະຄລິບນີ້ນະ
Don't Thai to me Don't Thai to me
ນະລຸງລະມີຊື່ວ່າສັນບຸນເຫຼືອນະ <laughs> ແບບວ່າສັນຂວານສິນະ <laughs> ອັນນັ້ນຊື່ລຸງລາວນະ ລ່າສຸດນະ ລາວຕັດຕໍ່ຄລິບນະ ອັນຄລິບນີ້ນະ ຖ້າວ່າງໆນີ້ຄືບໍ່ພາກັນຮຽນໜັງສືຫຼືອ່ານໜັງສືເນາະ <laughs> ຕົວະຄົນອື່ນບໍ່ໄດ້ກໍຊິຕົວະຄົນໃນປະເທດຕົວເອງຫັ້ນແຫຼະນະ ແຕ່ທີ່ແນ່ໆຕົວະຕົວເອງພ້ອມນະ ຢ່າສູ່ໄປຮຽນໜັງສືທາງຝັ່ງໄທເດີ້ ດຽວຈະສະຫຼາດນະ ດຽວໄທຈະຫຍຸ້ງຍາກໄປກວ່ານີ້ອີກນະ ໂອ້ນະ ຄືລາວເຮັດຄືກຳປູເຈຍໄຟໄໝ້ປ່ານະ ລາວບໍ່ຮູ້ຊະບໍ່ເຄື່ອງບິນທີ່ເຂົາເອົາອັນນີ້ມາໂລຍລົງຫັ້ນໃສ່ກັບໄຟໄໝ້ປ່າຢູ່ທີ່ອັນປະເທດອາເມລິການະ ຄືລາວຍັງກ້າຕັດຕໍ່ຕົວະຄົນໃນປະເທດເນາະ <laughs> ไม่เงิกก็ไม่ใช่เขมร ຄືເຂົາວ່າອີ່ຫຼີເດ້ນະ ອັນນີ້ເງີກອີ່ຫຼີເດ້ນະ ແລະຄົນໃນປະເທດເຂົາກໍແບບແຊກັນກະໜ່ຳ ແຊກັນກະຫຶ້ມເລີຍ ແບບວ່າເຊື່ອກັນເປັນຕຸເປັນຕະ ວ່າມັນແມ່ນເລື່ອງແທ້ເລື່ອງຈິງ ວ່າເຄື່ອງບິນລຳນີ້ນະ ມັນບິນໂລຍສານພິດນະ ຫຼືວ່າແກັສພິດນະນະນະ ຢູ່ແຖວໜ້າດ່ານພຸ້ນ <laughs> ເຫັນບໍ່ນະ ຕົວະໃຜບໍ່ຕົວະ ຕົວະຄົນໃນປະເທດຕົວເອງກິນຫຍ້າກັນເບິດບັດນີ້ ຫຍ້າຂະເໝນຊິບໍ່ພໍບັດນີ້ແຫຼະນະ ເອີເປັນຮອດຜູ້ເຖົ້າຄືມາຕົວະເດັກນ້ອຍບັດນີ້ ຕົວະໄປເບິດບັດນີ້ ດີບໍ່ດີນີ້ຈັກໜ້ອຍວຸ້ນເສັ້ນກັບມາລີນີ້ກໍຄືເຊື່ອເຊື່ອໄປອີກກັບເຂົາເລີຍນະ ຄັ້ງກ່ອນ Don't Thai to me ບັດນີ້ຈະໄດ້ໂດນຫຍັງແລ້ວ ໂດນຄວາຍ to me ສິວະ <laughs> แท้ไดนะ คลิปที่เรามาตัดต่อคือคลิปที่มันเหตุการณ์ที่เขาเอานี่นะ ไปดับไฟป่านะ ที่อันเมกานะ ช่วงที่มันเกิดไฟไหม้ป่าที่ลอสแองเจลิสนะนะ แต่เรายังกล้าเอามาตัดต่อว่าไทยนั่นนะ เป็นคนปล่อยแก๊สพิษนะแล้วก็พากันแห่กันได้ตอนนี้นะเขาแห่กันซื้อหน้ากากนี่นะ ป้องกันจากอันแอปแอปหนึ่งนะ ที่เขาขายในราคาถูกที่สุดนะ <laughs> เขากำลังเป็นกระแสเรื่องที่ว่าใส่หน้ากากตอนนี้นะเห็นหลายคนอยู่นะ พอเครื่องบินลำนี้แท้ๆนะ <laughs> พากันเล่นมั่วซั่วไปเบิดเนาะเออนะเอาเอานะ คิดว่าผู้นำแจกว่าฮึซื้อกันเอง <laughs> ออกเงินกันซื้อกันเองในแอปนะ สีเหลือง ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงอีกเด้นะไปค้นหาบางเด้อนะอัน หน้ากากที่เขากำลังเห็นเห็นเขาพากัน กำลังมโนมนา อันหนึ่งก็มาจากที่ว่าทหารนะไป เซลฟี่กับหมอกตอนเช้านะแล้วก็หาว่าไทยนั้นนะปล่อยแก๊สพิษนะ อันที่สองมากันนี่แหละนะว่าไทยนั้นใช้ ยนต์นะ เรือบินลำน้อยๆนี่มาปล่อยแก๊สพิษนะ เออนะ เฮ็ดกันได้ลงคอเฮ็ดกันไปได้นะโอ้ยนะ จะเอาแบบคนในประเทศงมงายเชื่อเรื่องผิดๆกันให้เบิดเนาะ <laughs> ลุงเรานี่นะ บ่น่าเชื่อว่าเป็นผู้เฒ่านะผู้ใหญ่ผู้หนึ่งนะจะมาเล่นแบบ เด็กน้อยตาสีตาสานะ จะเล่นคือคนที่ บูเรื่องอีโหน่อีเหน่หยังนะ หรือว่าเขาใส่เน็ตนี้ใส่แบบเล่นโทรศัพท์ไปวันๆซื่อๆบ่เขาบ่เบิ่งว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมบ่ว่า <laughs> ช่วยกันแชร์ไปหลายๆเด้อนะ ช่วยกันแชร์ไปฮอดเมกาโลดแชร์ไปฮอดลอสแอนเจลิสโลดนะแชร์ไปข้ามโลกพุ่นนะ แชร์ไปให้ดังๆเลยนะว่าไทยหันปล่อยสารนี่เรื่องพวกนี้นะ เป็นต้นเรื่องนี่ เรื่องยนต์นี่นะ ช่วยกันแชร์ไปนะ อย่างน้อยเมกาก็จะได้ฮู้นำนะ ว่านี่ เป็นเครื่องบินประเทศเขามอดไฟป่า <laughs> <laughs> เขาบ่คิดบ่ว่าว่าไทยเขาจะนั่งเบิ่งแล้วไทยเขาจะนั่งหัวขวนหรือว่าไทยเขาจะนั่งแบบคิดในใจโอ้พวกนี้กินหญ้าหวานหลายบ่เนี่ยนะเขาเขาบ่คิดเรื่องนี้เนี่ยบ่นะ หรือว่าเขา คิดแต่ว่าเออถ้าตัวไทยบ่ได้ก็ได้ตัวประเทศตัวเองสิวะ หรือบ่ก็ตัวตัวเองสินะนะ ลุงเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คักแน่ใดนะบ่แม่นเด็กน้อยใด <laughs> เออนะ รอบก่อนโดนไทย to me รอบนี้โดนควาย to me โอ้โดนหญ้าหวานนะ โดนหญ้าหวาน to me นะบ่แม่นโดนควายนะโดนหญ้าหวานนะ คราวนี้แหละหญ้าหวานจะขาดแคลนตลาดหญ้าหวานจะ ขายดับขายดีป่านเทน้ำเทท่าเอาโลดมาเนี่ย เพราะควายเขมรมันเกิดขึ้นมาแบบคือดอกเห็ดช่วงหน้าเห็ดมันเกิดมันบอกดอกเห็ดมันจะเกิดผุผะผุผะขึ้นมาแบบบานเอาบานเอาบานเอา พอบานไปสิ้นสุดแล้วนะ มันก็เน่าลงไปสินะ <laughs> เออนะ เขาคืออยากเฮ็ดคือ คล้ายๆแบบ อย่างน้อยกะ ตัวเด็กน้อยนะ น่าจะออกไปแบบนั้นอะตัวเด็กน้อยที่ คนที่เขาบ่ ได้มีผู้ใหญ่ให้ความรู้ในเรื่องโลกโซเชียลเนาะเด็กน้อยคนพวกนั้นเกิดออกมาก็สิมีความคิด อู้ไทยเฮ็ดเฮ็ดบ่ดีนะไทยมาปล่อยแก๊สพิษแบบนั้นแบบนี้ไว้ในประเทศตัวเองนะเขาก็สิฮู้แบบนั้นแหละนะเขาจะสอนเด็กน้อยออกมาให้มีความจดจำแบบเคียดแค้นนะ เบิ่งโลด จะออกมาแบบนั้นถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ทางฝั่งเขมรยังเฮ็ดแบบนี้อยู่นะตัวไผบ่ได้ตัวเด็กน้อย ผู้เฒ่าตัวประชาชนตัวเองตัวฮอดผู้นำตัวฮอดนักข่าวทางฝั่งเขมรพุ่นได้นี่ได้เป็นเรื่องใหญ่แต่บ่แม่นเรื่องน้อยๆนะ จะหาพวกนั้นหันกินหญ้าหวานไปกับลุงแล้วบัดนี้